ครับ กับบทเพลงที่ชื่อว่าอย่าลืมพ่อแม่พันโทสุธีสุขสากลครับ
ครับอย่าลืมพ่อแม่พ่อแม่ เรา ต้องยกไว้ ในฐานะที่เป็น ผู้มีพระคุณสูงสุดนะครับเพราะว่า ไม่มีพ่อแม่ก็ไม่มีชีวิตนะเมื่อไม่มีชีวิตเราก็ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ ที่เราภาคภูมิใจนะครับ
อืม ก็ถือว่าเป็นพระอรหันต์ของบ้าน
ครับ
นะครับ ก็ทำบุญให้พ่อแม่ได้อิ่มหนำสำราญใจ ไม่ทำเรื่องทุกข์ร้อนให้ท่าน เอ่อ ได้รับอยู่เสมอเนี่ยก็ถือว่า
ครับ
นะ ได้บุญโขแล้วล่ะ
ครับ พ่อแม่มักจะพูดว่า ไม่ต้องหาอะไรมาให้พ่อแม่
อย่าหาเรื่องมาก็พอ
<laughs> อย่าหาเรื่องมาก็พอ นะครับ เพราะฉะนั้นในปีใหม่นี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีปณิธานอะไรอย่างอื่นก็ขอให้มีปณิธานที่ว่าจะทำให้คุณพ่อคุณแม่สบายอกสบายใจในทุกเรื่องราว นะครับถ้าหากว่าท่านล่วงลับดับชีพไปแล้วก็จะ ทำความดีหรือทำบุญทำกุศลอุทิศไปให้ท่านนะครับดวงวิญญาณท่านอยู่ภพภูมิไหนอย่างรู้รับทราบได้ท่านก็จะอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
ครับ ก็ท่านจะได้รับหรือไม่ได้รับ อันนี้เราก็ไม่รู้นะคุณสุธีนะแต่ว่าเพื่อความสบายใจ
เอาแน่นอนครับ ครับ
นะฮะ
อืม
เป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาเนี่ยนะฮะ
ครับ นี่แหละคือการแสดงแสดง ความยิ่งใหญ่ของพ่อแม่ให้ปรากฏนะครับคนอื่นๆเข้ามารู้จักชีวิต รู้จักผลงานของเราเนี่ยนะครับ เวลาเขาจะบันทึก ประวัติและผลงานของใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีบันทึกเอาไว้ว่าบุคคลคนนี้ชื่ออะไรนามสกุลอะไร เป็นบุตรของใคร เกิดที่เมืองไหนใช่ไหมฮะเวลาบันทึกประวัติศาสตร์ของบุคคลที่สร้างชื่อเสียงระดับโลกหรือระดับประเทศก็ตามแต่เพราะ
ครับ
ฉะนั้นชื่อของคุณพ่อคุณแม่ก็จะติด อยู่ในประวัติชีวิตของ คนคนนั้นตลอดไป นะครับ
ครับ อืม แสดงว่าเรามีที่มานะ เราเป็นคนมีที่มา
ใช่ครับ ใช่ครับยิ่งพ่อแม่เป็นคนธรรมดาเท่าไหร่ นะฮะแล้วลูกทำในสิ่งที่พิเศษหรือยิ่งใหญ่ได้เนี่ย ความธรรมดาของพ่อแม่ก็พลอยยิ่งใหญ่ตามไปด้วยนะ
ครับ
นะครับเช่นคำพูดที่บอกว่านี่ขนาดพ่อแม่เป็น ชาวนาชาวไร่ชาวนาชาวสวนธรรมดานะเรียนจบแค่ชั้นป สี่ จบแค่แค่ชั้นป หก แต่ว่าลูกเนี่ยสามารถที่จะสร้างสรรค์ชีวิตโอ้โหได้ สร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่คนอีกมากมายนะครับเพราะฉะนั้นลูกเนี่ยมีหน้าที่ประกาศนะประกาศสิ่งที่พ่อแม่ได้ทำมาก็เรียกว่ากตเวทีนะครับ
ครับ อ่ะ วันนี้ หรือว่า ปีหน้านี้ที่กำลังจะถึงเนี่ยนะ
ครับ
เราตั้งใจที่จะเป็นลูกที่ดีขึ้นขนาดไหน
อืม
อันนี้ต้องตั้งปฏิญาณไหมครับ
ตั้งปณิธาน
ปณิธาน
อ่าถ้าปฏิญาณนี่กล่าวเลยบอกกับตัวเองปฏิญาณกับตนเองนะฮะ
ครับ
นะครับอ่ะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือหัวใจ นะครับเขาบอกว่าคนจะทำอะไรได้เนี่ยลำพังกายอย่างเดียวไม่พอมันต้องทำด้วยหัวใจจริงๆ